สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ตอนนี้นะครับในระบบที่ทำการแจ้งมานะครับ มันแจ้งพีคมาที่ GN นะครับ2รอบแล้วก็แจ้งทองเข้ามานะครับ ซึ่ง ตัวทองเนี่ย แจ้งเข้ามา2คู่แล้วก็ มีแจ้งก่อนหน้าอีก GU นะครับ ซึ่ง ผมได้เปิดระบบ ไว้ที่นี่นะครับ แล้วมันเด้งขึ้นมา แต่ว่า ไม่ได้แจ้งเข้ามาที่ไลน์นะครับ เพราะว่าเงื่อนไข ให้แจ้ง ถ้ามีการแจ้งเข้ามา 5 นาทีแล้วเนี่ย จะไม่ทำการแจ้งอีกนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดที่ตัว alert เนี่ย ในกรณีที่แบบเรานั่งว่างๆเองเนี่ย มันอาจจะแจ้งบ่อยกว่านะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า หลังจากการแจ้งขึ้นมาเนี่ย ผม ทำอะไรมั่งนะครับ ก็คือทองเนี่ยมันแจ้งพีคเข้ามา ที่ตัว MT4 ของผมเนี่ย ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ซึ่ง มันก็ไม่สามารถที่จะ ทะลุตัวรับของ Pivot Support ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เส้นปะเนี่ยมันจะคำนวณใหม่ทุก 4 ชั่วโมงนะครับ มันก็เลยเป็นจุดตัดสินใจว่า ผมเปิดออเดอร์ตรงนี้ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็เริ่มที่จะบวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ มีบวกบ้างลบบ้าง ทีนี้ ของ distance เนี่ย ADR เนี่ยมันแสดงมาที่ 21,000 21,000 จุดนะครับ 21,600 จุด แต่ทีนี้ บางท่านนะครับว่าอาจจะสงสัยว่าทำไมมันเยอะจัง คือที่ผมเทรดอยู่มันเป็น3 digit นะครับ ถ้า2 digit ก็ประมาณ 2,100 จุดนะครับ ก็ต้องดูว่าท่านเทรดที่โบรกเกอร์กี่จุดทศนิยม อันนี้ผมเทรดที่ 3 จุดทศนิยมนะครับ ทีนี้ผมก็มาดูว่าจากจุดที่ผมจะเข้าออเดอร์เนี่ย ไปหาตัว รับสุดท้ายเนี่ยมันประมาณ 31,000 กว่าจุดนะครับ ทีนี้มันก็มีแนวรับอีก 2 รับเนาะ ที่อาจจะมีโอกาสเด้งขึ้นได้นะครับ ผมก็เลย ใช้ เป็น3ออเดอร์ในบล็อกของ ADR เนี่ยที่มันแสดงกำหนดว่าอาจจะวิ่งได้ 21,600 จุดนะครับ ซึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้ก็อยู่ที่ Auto Distance ที่ 7,200 นะครับ ถ้า มันทะลุลงมาเปิดออเดอร์ตรงนี้ได้นะครับซึ่งมันก็เป็นแนวรับ ตรงนี้พอดีแล้วก็ จากจุดนี้มาหาจุดนี้เนี่ยอีกประมาณ 7,200 จุดนะครับ แล้วถ้าลึกลงไปกว่านั้นก็ยังมีแนวรับอยู่ ผมก็เลยใช้ที่3ออเดอร์นะครับต่อ ADR สำหรับทอง ซึ่งทองเนี่ย ผมมองว่ามันยังน่าจะขึ้นได้อีกนะครับ ทีนี้นะครับต่อมาเรามาดู NU นะครับตอนนี้ก็ ที่ตอนที่เริ่มเปิดออเดอร์นะครับหลังจาก peak มาเนี่ย อาจจะเข้าเร็วไปหน่อยนะครับแต่ว่าผมเห็นว่ามันมา อยู่ในระยะของตัว เส้น แนวรับนะครับซึ่ง ข้างล่างอีกเนี่ยก็ไม่ได้ เกินไปมากนะครับก็มีแนวรับอยู่ แล้วตัว ADR เนี่ย มันแสดงมาที่589 จุดนะครับจากจุดที่ผมเปิดออเดอร์เนี่ย มาหาตัวรับสุดท้ายเนี่ยมันแค่300 จุดนะครับ390 400 จุดนะครับผมก็เลย ใส่เผื่อไว้ว่า แก้สัก3ไม้แล้วกันเผื่อนะครับเผื่อสู้เผื่อมันจะลงมา เทสพวก รับข้างล่างนะครับก็จะมีโอกาสที่จะ แก้ตัวได้อีกนะครับ คู่ต่อไปนะครับ GN นะครับก็คือหลังจากที่ ระบบเนี่ย แจ้ง GN เข้ามา2อันนะครับ2ครั้งด้วย แล้วก็แจ้งเข้ามา2ครั้งนะครับ ผมก็ทำการ เปิดกราฟขึ้นมาแล้วก็เช็ค ADR เนี่ย 1,429 จุดนะครับแต่จุดแรกที่ผมเริ่มจะเปิดออเดอร์ตอนนั้นน่ะตอนที่มันเริ่มพีคเข้ามานะครับก็คือ มันเริ่มทุบกลับมานะครับก็เลยมาเปิดออเดอร์ได้ตรงจุดนี้นะครับซึ่งจุดที่ผมเริ่มเปิดเนี่ยผมก็ดูแล้วว่า มันระยะทางแค่ 1,000 จุดนะครับจากตัว รับแนวต้านสุดท้ายแต่ว่า ADR มันบอกว่ามันสามารถวิ่งได้ 1,400 ผมก็เลย มองว่า เปิด5ออเดอร์แล้วกัน นะครับก็คือ TT หน่อยเผื่อแบบมันชนแล้วเด้งกลับมาเลยนะครับจะได้บวกเร็วประมาณนั้น ก็เลยเป็น ใส่5ออเดอร์ในบล็อกนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มบวกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ภาพรวมของ ที่เทรดอยู่เนี่ยผมบวกอยู่ ประมาณ เกือบ2เหรียญนะครับ ประมาณเกือบ2เหรียญนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมตั้งใจที่จะ ทำกำไรวันละ5เหรียญขึ้นไปหน่อยๆก็ได้นะครับซึ่ง มันจะไปตรงกับตัว ทุนนะครับก็คือตั้งเป้าไว้ที่เดือนละ 10% นะครับของผลกำไรเพราะว่าผมใส่ทุนไปที่ 1,000 เหรียญนะครับ 1,000 เหรียญก็คือ 10% พอเรามาหารดูแล้วเนี่ย 10% ก็คือ100เหรียญนะครับหาร20วันก็ทำแค่วันละ5เหรียญ มันก็จะถึงเป้าแล้วนะครับถ้า มันเกิน ก็ถือว่าโชคดีนะครับ โอเคครับก็ เมื่อกี้นะครับก็มีสัญญาณเข้ามานะครับเป็นแจ้งตัว U Switch นะครับแล้วก็ทอง ถูกทุบนะครับ แต่ว่า ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูตัว U Switch เนาะเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับU Switch มีการพุ่งไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมเลือกมา U Switch แล้วกดซ้ำไปอีกทีนะครับมันก็จะสร้าง ตัวชาร์ตขึ้นมาให้ใหม่เนาะแล้วก็ติดตัว Trade Panel เข้าไป ทีนี้ผมก็มาเปิด Pivot ดูนะครับ พอดีเลยจังหวะ ก็คือนะครับมันมีการทะลุตัว แนว resistance เนี่ย ตัวแนวต้านนะครับแล้วก็ บวกกับการแจ้งพีคขึ้นมานะครับเป็นการจับคู่ ของราคา ทีนี้ณจุดตรงนี้เนี่ย ถ้าผมจะเปิดออเดอร์ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่ง มันก็ห่างจากตัว ADR เนี่ย หมายถึง ราคาปัจจุบันเนี่ยมันห่างจาก ไอ ตัว resistance ตัวสุดท้ายเนี่ยอยู่ประมาณ 400 จุดแต่ ADR มาที่ 520 นะครับ ซึ่งถ้าผมเปิดตรงนี้ มาชนตรงนี้อีก200อันนี้นะครับ ก็สัก3ออเดอร์ก็ได้ ก็คือ มาใส่ตรง number ตรงนี้นะครับ ก็คือสู้3ออเดอร์ก็พอแล้วนะครับ เราก็เปิดระบบ martingale ซึ่งตัว martingale เนี่ย เราสามารถตั้งได้นะครับว่าจะคูณ lot exponent เท่าไหร่นะครับ ถ้า safe safe หน่อยก็ 1.5 นะครับ ก็คือ ไม้แรกเนี่ยมันจะออก 0.01 ไม้ที่ 2 ก็ 0.01 ไม้ที่ 3 จะเป็น 0.02 นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะดูจังหวะสักหน่อยนะครับ หรือ sell ไว้เลยก็ได้นะครับ ปึ๊บนะครับ มันก็จะส่ง ตัวไม้แก้ออกมาตรงจุดนี้พอดี นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เทคนิคการเปิดออเดอร์ ก็คือยังใช้หลัก martingale เข้ามานะครับ เพราะว่าเราไม่อยากเปิดไม้เดียวแล้วแบบผิดทางแล้ว cut loss นะครับ ก็ค่อยๆถือไปนะครับ เวลามันบวก หรืออะไรแบบนี้ผมก็จะปิดเคลียร์ทีเดียว ตอนนี้เราติดลบอยู่ ไม่ถึงเหรียญนะครับ ซึ่ง ผมทำคลิปไปด้วยเนี่ย มันก็แจ้งบวกมาหลายครั้งแล้วล่ะ แต่ว่า หาจังหวะมาปิดออเดอร์ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูไป อีกทีหนึ่งก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ กำไรมา ที่ 8 เหรียญกว่านะครับ ก็คือตามคาดนะครับว่าทองคำจะดีดขึ้น แล้วก็มาชนแนว Pivot Day ละ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าน่าจะถือต่อได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้บวกอยู่ 5 เหรียญของทองคำแล้วก็ NU มีการ ทุบลงไปต่อแล้วก็ดีดกลับมานะครับ ก็คือตามคาดว่าวิ่งไปหาแนว รับแล้วไม่ผ่านนะครับ แต่ละตัวนะครับ อยู่สวิต แล้วก็ ก่อนหน้านั้นนะครับ มีสัญญาณของตัว แคนาดาสวิตฝั่งเข้ามา ผมก็เลยเปิดออเดอร์เข้าไป แต่ว่าเดี๋ยวปิดรวบทีเดียวดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ เกินเป้าของวันนี้ค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วนะครับ กำไรอยู่ประมาณ 8.35 นะครับ งั้นก็ จะขอปิดออเดอร์เราเลยแล้วกันนะครับ ทั้งหมด โค้ดอนะครับ ระบบกำลังไล่ปิดให้นะครับ โอเค โอเคครับ สรุปนะครับวันนี้ก็ทำกำไรไปได้ที่ 11.06 เหรียญนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็ เทรดไปด้วยทำคลิปไปด้วยนะครับ ให้เห็นวิธีการเทรด อีก เป็นเคสหนึ่งของวันนะครับ ก็จะพยายามทำหลายๆเคสออกมาให้เห็นนะครับ ทองก็ยังไปต่อนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีสัญญาณเตือนอะไรมานะครับ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปอัพตัว MyFXBook ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้เรา กำไรอยู่ที่ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ตอนนี้กำไร รวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 7.83% นะครับดอดาวก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นวันนี้ เปิดหลายๆคู่ก็ติดลบอยู่ประมาณ 3-4-5 เหรียญนะครับ แล้วก็ของเดือนนี้เนี่ยที่เริ่มมาตั้งแต่วันที่1เนาะ ก็ขึ้นมา 2.21% นะครับคู่เทรดก็มีตามนี้เลยนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับ วิธีการเข้าออเดอร์นะครับของ ระบบ ที่ใช้ณปัจจุบันนะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ